สวัสดีครับวันนี้เราพาเพื่อนๆมาเที่ยวตลาดนัดยิปซีกันนะครับตอนกลางคืนนะครับนี่ ตลาดนัดยิปซีนะครับ ตรงกันข้ามนะครับจะเป็นตลาดบางซ่อนนะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นตลาดนัดยิปซีก็จะมี อาหารหลากหลายนะครับขายอยู่ฝั่งนี้ มีข้าวมันไก่มีราดหน้า มีชายสี่มีเกี๊ยวด้วยนะครับนี่เต็มเลย รับคนละครึ่งนะครับ เดินเข้ามาก็จะเจอร้านน้ำปั่นนะครับผม คนค่อนข้างเยอะแยะนะครับผม คึกคักนะครับ อ๋อเขาเป็นตลาดกลางคืนนะครับผมวันนั้นเรามาเรามาตอนเช้านะครับ อี พี ที่แล้วเรามาตอนเช้าตอนนี้เรามาตอนกลางคืนนะครับ เราก็จะได้เห็นอะไรแปลกๆเยอะแยะนะครับนี่ไอติมนะครับ อ้าวไอติมทอด มีไอติมทอดด้วยนะครับ ครับผม ไอติมทอดยี่สิบห้าบาทนะครับ นี่ อ๋อ สเต็กก็มีนะครับนี่สเต็กก็มีนะครับ อันนี้เป็นของทอดกินเล่นนะครับ โอ้ แพนเค้กก็มีขายนะครับ ตรงกันข้ามเราก็จะเป็นเจ๊โรสหมูกระทะในตำนานนะครับที่เราอยากมากินนะครับแต่ยังไม่ได้มากินนะครับเพราะว่าเพื่อนไม่หยุด อืม ด้านซ้ายมือเรานี้ก็จะเต็มไปด้วยร้านขายของกินนะครับ กระเพาะปลานะครับเจ้าเก่า ขนมเบื้องนะครับ ปิ้งย่างไส้ทะลักนะครับ นี่เฉาก๊วยกังนม ปัง ครับผมอืม นี่เข้ามาด้านในก็จะมีที่จอดรถให้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นร้านหมูกระทะนะครับร้านเจโรสนะครับ อืม บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะครับตอนกลางคืน ปัจจุบันนะครับ ค่อนข้างคึกคักอยู่นะครับด้านหลังมันก็จะเป็นตลาดนะครับเปิดตอนเช้าตอนกลางคืนจะปิดนะครับ โอเคครับ ใครว่างๆก็มาเที่ยวตลาดนัด ยิปซีได้นะครับตรงบางซ่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ